จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่
้
โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจ่าสิบเอกพัชราช่องสารครับ
และดิฉันนางสาวสจีขุนทิพย์บุญยังค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับพวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่ สิบสอง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับ มากับโครงการเยี่ยมด้วยหัวใจห่วงใยทหารผ่านศึกครับน้องดาครับในวันนี้เนี่ยเป็น
ค่ะพี่ไนท์
อี พี ที่ สี่ แล้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยนายเคยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆทหารผ่านศึกเนี่ยกันตั้งแต่ในช่วงต้นปีเนาะ
ค่ะ ประมาณเดือนกุมภาค่ะพี่ไนท์
อ่าถูกต้องครับตั้งแต่วันทหารผ่านศึกเนี่ยเราก็ยังดำเนินโครงการนี้กันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ยิ่งในปีนี้ครับน้องดาครับเป็นปีมหามงคลครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระชนมายุครบหกรอบหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับนายก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับร่วมกันทำความดีเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเริ่มจากครอบครัวของเราแล้วก็ขยายเข้าไปสู่สังคมนี้ก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนั่นเองครับน้องดาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ไนท์ค่ะแล้วพี่ไนท์คะวันนี้เรามาพี่ไนท์จะพาเราไปเยี่ยมใครคะวันนี้
วันนี้นะครับนายจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจคุณลุงพลทหารบุญส่งเทศรีครับท่านเป็นทหารนอกประจำการนะครับพลทหารนอกประจำการที่เคยผ่านเหตุการณ์ความไม่สงบที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตั้งแต่ช่วง
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถามคุณลุงกันว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงแล้วก็คุณลุงเจออะไรบ้างนั่นเองครับน้องดาครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ไนท์แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเยี่ยมคุณลุงกันนะคะฝากทุกคนที่ชมไลฟ์นี้นะคะร่วมกันกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ด้วยนะคะ
ครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่ามีเรื่องอยากที่จะให้พวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือนะครับก็สามารถ inbox มาที่เราได้เลยนะครับหรือว่าโทรไปที่
ค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
เอาละครับตอนนี้คุณลุงรอพวกเราอยู่เดี๋ยวเราไปหาคุณลุงดีกว่าครับ
ค่ะพี่ไนท์ค่ะ
การอะไรลุงได้บัตรผ่านศึกจากเหตุการณ์อะไรลุง
รบเขาค้อ
ฮะ
รบรบที่เขาค้อ
เขาค้อยุทธการอะไรลุง ไปตรงเขาค้อใช่ไหมพอบอกผู้ก่อการร้ายแล้วมันลุงมาไกลยังเลยบอกสิมันต้องอยู่เขาค้อไม่ใช่เหรอ แบบนั้นอ่ะ
ไม่ผม อยู่ที่ค่ายเจียประวัติ
อ๋อ
แล้วบ้านลุงอยู่ไหนเมื่อก่อน
อืม
กำแพงเพชร
คนกำแพง
ครับ
อ่าโอเค
ตอนมันรบเสร็จเขาบอกว่าผู้ก่อการร้ายจะได้ที่ตรงนั้นมาหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ยึดหมดแล้วจากนี้ว่าเขาแจกให้คนในยี่สิบไร่ให้คนที่ผ่านศึกกัน
เออ เออ
แต่ผมไม่เอาผมตอนนี้ยังอยากจะเที่ยวอยู่ไง
อ๋อผมก็จำได้ผมเคยคุยหลายคนผมบอกเขาแจกหมดใช่ไหม
ครับ
เออผมจำได้เลย
เขาให้คนละยี่สิบไร่เราก็ปลูกบ้านให้กัน
เออ เออผมผมจำได้ผมอยู่ตรงนั้นมาก่อน
บางคนก็เอาบางคนก็ไม่เอา
นะ
ครับ
แต่ก่อนมันกันดารใช่ไหม
ครับ
เออผมจำได้ผมเคยอยู่ที่นั่นอ่ะบอกว่าลบเสร็จแล้วคนได้ได้ได้ไล่คนแล้ว
ยี่สิบไร่
ก็เออได้แต่ว่าต้องไปทางทำเองใช่ไหม
ครับแต่ก็ปลูกบ้านให้อ่ะ
เออ เอาเขาปลูกกันได้เลย
ครับ
อ่าแต่นั้นดู
เพราะไม้มันเยอะ ไม้เขาเขา
เออตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นสถานท่องเที่ยวหมดแล้ว
อืมเสียดายไหมเนี่ยไม่เอาตอนนั้นน่ะ
นั่นไงเสียดาย
อืม
ไม่งั้นก็คงไม่มาอยู่แบบนี้
มันไปอยู่ฐานไหนอ่ะเขาปูหรือเขาย่า ที่เขาค้อ
เขาโยธง
อ๋อผมอยู่นั่นมา
ลุงเคยตรวจพวกความดันเบาหวานไขมันไหมคะไม่เคยตรวจเหรอคะ
อืมไม่มีไม่มี ครับ
ความดันสูงค่ะ
ว้าว แล้วลุงรักษาอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้
รักษา
อืม
โน่นไอ้
ไม่แล้วเขาไม่ได้วัดความดันบ้างเหรอ
โรงพยาบาลสงขลา แต่ว่าทุกครั้งอันนี้แต่เรา ไม่สูงเราตอนไป
อืม รักษารักษาที่ไหนนะโรงพยาบาลเลยนะ
สงขลา
อ๋อ ไม่น่าจะพลาดนะ
โน่นกย กย
ไม่น่าไม่น่าจะพลาดนะ อืม เอาพร้อมกระบอกด้วยนะ
ที่คนนี้ เราก็มาดูแลเรื่องของเงินรายเดือนนี่เพิ่งออกเนี่ยคำสั่งออกแล้วเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าจะได้เดือนละสามพัน
เอาแต่ก่อนยังไม่ได้เหรอ
ใช่ครับเรามีมีคนเพิ่งแจ้งมา
เอาเหรอ
พอเรามีมีเครือข่ายในพื้นที่ที่แจ้งมาเราก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแล แล้วก็ทำเรื่องสอบจปทแล้วทีเนี้ยปุ๊บแล้วก็ส่งเทพเข้ามาการพิจารณาอนุมัติ
อืม
อนุมัติออกมาแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าจะโอนเข้าบัญชีทุกเดือนเดือนละสามพัน
อืม แล้วแล้วลุงตอนนี้อยู่เนี่ยทำอะไรอยู่ที่บ้านนี่ตอนเนี้ย
ไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ
ครับ
แล้ว แล้วเขา
การเข้า เข้าเดือนละพัน
แล้ว แล้วแกอยู่กับใครอะเนี่ย
อยู่คนเดียว
เอ้าแล้วลุงทำอาชีพอะไรอะ
ไม่ทำไม อยู่นอนอยู่เฉยๆนี่
เอ้า
เราเลยไม่รอดแล้ว
ทำอะไรไม่รอดนี่
อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบห้าแล้วนะ
โอ
หกสิบห้าแล้ว
้
เกิดศูนย์สอง
อ่าเดี๋ยวก็ได้ผ่านศึกสามพันเดือนหน้าแล้วก็ได้คนพิการแปดร้อย
ครับ
ผู้สูงอายุหกร้อย
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ผ่านศึกทีก็ได้แค่พันกว่าบาทเนาะ
ครับ
ลุงอยู่ยังไงอะมีเงินเล็กน้อยอยู่ยังไง
ก็เป็นก็กินที่ว่าเมียเกษียณตอนตอนทำงานไง
อยากจะเป็นลูกจ้าง
ตอน
อ๋อ
เขาเป็นลูกจ้างที่ไหน
ทำงาน
ที่โรงงานครับ
โรงงานในโรงงานนี่ แต่นี่พี่
โรงงานแปซิฟิก
อืม อืมอ๋อตรงนี้เอง
ครับ
อืม
เนี่ยผมก็ใช้ไฟโรงงาน
อ๋อแสดงว่าเขาก็ยังดูแลอยู่เนาะ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าเขายังดูแลอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคก็ยังได้ยังได้บัตรจันศึกช่วยเหลือลุงบ้างได้
ครับ
เอออ่ะ เออ
อืม
เออเอาไหนดูที่ว่าวัณโรคหายยัง
อืม
หายแล้วครับ
ไหนดูแม่ หายใจลึก อืม ลึก
เดือนต้องแก้ หยิบได้เงินเราสามพัน
ลึก
แปดร้อยหกร้อย สี่พันได้อยู่นะ
แล้วแล้วก็กินเป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย โรคเอดส์เนี่ยเป็นกี่ปีแล้ว
ไม่รู้ผมตรวจเจอได้เจ็ดแปดปีแล้ว
โอ
เหรอจ้ะ
้
โอ้แต่ก่อน
นี่ยังแข็งแรงอยู่
แต่ก่อนก็เที่ยวเต็มที่ใช่ไหม
ครับ
เดานะเดา
ออกออกเรืออยู่
เอ้าเหรอ ออกเรือออกเรือใช่อืม
ออกออกเรือหลายปีผมไปหลายประเทศแล้ว
อ๋อ อืมอืม
อินโดอินโดอินเดียก็ไปมาแล้ว
ไปเรืออะไรอ่ะ
เรือละ
เรือประมง
เรือประมงเนี่ย
เรือมง
เรือประมงนี่นะ
ว้าวว้าว โอเคแล้วแล้วไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอ
ไม่นะ
หมดแล้วไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่แล้ว
เออแล้วอยู่ที่อยู่คนเดียวเลย
ครับ
ยังมีเพื่อนไหมหรือไหม เหลือไหม
เพื่อนเพื่อนไม่ไม่ไม่มีใครนี่
เหรอ
มีมีแต่ คนโรงงานนั่นที่อยู่ผมอยู่โรงงานมาสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อคนที่มารับมาส่งไปโรงพยาบาลนี่คือคนโรงงานใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วแล้วนี่คือที่โรงงานเหรอตรงเนี้ย
ไม่ใช่
เช่าเดือนละพัน
แต่มันก็ถูกดีนะไม่แพงนะ
เช่าเพราะข้างหลังนะครับข้างหน้าไม่ใช่ ข้างหลัง
นี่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 ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้ของ
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านแต่เจ้าบ้านไม่อยู่แต่ก็แบ่งห้องให้
อ๋อ แต่เจ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เหมือนกับไปที่เรา
ตรงนี้เหรอแต่ใช้ได้เฉพาะข้างหลัง
คือคือคือเจ้าของบ้านนั้นแต่เคยทำงานโรงงานนี่เหมือนกัน
อ๋อ
ที่เคยกันอยู่
อืม
คุณคุณคุยกัน
ไม่เคยกันอ่า ตอนดีนะดีว่ายังได้สิทธิ์อะไรมั่งยังมีอะไรมั่งยังมีเงินอยู่ได้บ้างนะ
ครับ
เออแล้วลุงเนี่ยออกจากงานได้กี่ปีแล้วเนี่ย
ห้าปีแล้ว
อ๋อแล้วลุงอยู่ยังไงเดือนละไม่กี่พันเนี่ยอยู่ยังไงอะ
แต่เนี่ยเขาโรงงานช่วยเหลือบ้างอะไรบ้างนั้น
เหรอ
เป็นมาส่งกับข้าวเลย
มาส่งกับข้าววันนี้ก็มาแล้วมาส่งน้ำแข็งส่งกับข้าว
นี่
โอ้
เพื่อนเยอะเนี่ยโรงงานอะเพื่อนเยอะ
โอ
เพราะเขารู้จักผมเพตอนผมอยู่โรงงานใคร
้
พาไปไหนผมไปทางนั้นงานบวชงานแต่งงานแต่งงานงาน
อืม
โอ
ส่งงานศพ้
อืม
ผมไปทางนั้น เพราะผมไม่มีใครอะผมตัวเดียวอ่ะเขามา
ก็ดี
มาขอเรียกผมก็ไป
แต่ แต่แต่ก็ดีนะแต่ดีนะ
มีมีคนพาไปโรงพยาบาลเนาะ
ครับ
ไม่ไม่เคยขัดนัดใช่ไหมคะเจ็ดปีนี่กินยาต่อเนื่องเลย
ไม่เคย
กินยาต่อเนื่องตลอดโอ้ดูแข็งแรงมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่กินสามเม็ดตอนนี้เหลือเขาลดเหลือเม็ดเดียวแล้ว
หนูหนูขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมพอดีจะได้ไม่ต้องนั้นกี่ตัวนะลุงกินอยู่
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้กินได้
ตัวนี้เพิ่งปรับ
เกือบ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 ปีแล้ว
อันนี้เพิ่งปรับมาปีนึง
ครับ
ทำไมถึงปรับอ่ะ
ไม่ทราบ
แล้วก่อนหน้านี้อาการมันไม่ดีหรอหรือว่าลุงกินแล้วไม่โอเค
ไม่รู้ ไม่รู้ แต่พอปรับแล้วเนี่ยผม
ลุงลุงเดินออกมาก็ได้
พอปรับแล้วขึ้นแบบนี้
อ๋อ นี่เป็นนานยังอ่ะคุณลุง
เนี่ยปรับผมตอนปรับยานี่เนี่ย
คุณลุงคุณลุงมีโทรศัพท์ด้วยขออนุญาตนะฮะ
เมื่อก่อน แต่ผม
แล้วแล้วคุณลุงได้แจ้งหมอยังอ่ะ
แจ้งแล้วเขาเขาให้ยามาทาอยู่
หมอว่าไง เป็นยาอะไรอ่ะ
ยาทา
คุณหมอคุณลุงเป็นหลังกินยานานไหมอันเนี้ย
ไม่ถึงเดือนประมาณเดือน
แล้วแล้วกินมาเป็นปีแล้วเพิ่งมาเป็นเหรอ
ครับ
อ๋อ แต่แต่เพิ่งไปหาหมอมาหมอหมอหมอให้ยาทามาอย่างเดียวเนาะแล้วหมอแนะนำอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่
อืม
เขาให้
ได้ได้แล้วหมอนัดอีกทีวันไหนคะเนี่ย
นอนเป็นสามยานเลย นอนหลายเดือนเลย
ใกล้หมดยาเหรอแต่ลุงไม่เคยขาดยาเหรอเนาะ
ครับ
ยังไงต้องไปกินต่อเนื่องนะคะเพราะว่าคุณลุงดูแข็งแรงมากเลยเพราะยาตัวนี้มันยาพวกนี้มันจะช่วยลดปริมาณไวรัสนะคะ
ครับผม ครับผม
มันจะทำให้เราไม่มีอาการแทรกซ้อนนะคะคุณลุง
ครับผม
แล้วส่วนมากนี่คือชอบกินเมนูยังไงอะคะ
ธรรมดาแกงส้มหมูผัดแกงส้มมาแล้ว
แกง โอ้ ผัดเผ็ดแกงส้มต้มยำต้มจืดโอ้แสดงว่าทำได้ทุกเมนูเลยนะคะเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวมีมีโบรชัวร์อันนี้ยังมองเห็นสายตายังดีอยู่เนาะ
ต้มจืด ครับผม ครับผม
โอเค เดี๋ยวให้ไว้ด้วยค่ะว่าแบบกินยังไงให้มีสุขภาพดีแต่ว่าหลักๆก็คือให้เน้นแบบกลุ่มข้าวอะไรเงี้ยค่ะข้าวข้าวแป้งอะไรค่ะน้ำหนักส่วนสูงตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้คุณลุงน้ำหนักเท่าไหร่ทราบไหมจ๊ะ
น้ำหนักได้ชั่งไหม
ผมจ้างตอนไปโรงพยาบาลนั้นนะ
ค่ะน้ำหนักเท่าไหร่คะ
อ๋อเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
จำได้ไหมคะหก
หกสิบสี่
หกสิบสี่
สิบสี่โอเคแล้วส่วนสูงล่ะคะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ค่ะก็วิธีดูน้ำหนักตัวว่าอยู่ในเกณฑ์ไหนก็คือถ้าเป็นผู้ชายก็คือส่วนสูงนะคะลบด้วยหนึ่งร้อยก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ไม่เกินเจ็ดสิบเอ็ดก็ตอนนี้หกสิบสี่ก็โอเคค่ะก็น้ำหนักตัวก็อยู่ในเกณฑ์ปกติก็สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะแต่ว่าไม่มีอาการเบื่ออาหารอะไรใช่ไหมคะกินได้ปกติเลย
ไม่มี ครับผม
โอเคค่ะแต่ว่าข้าวนี่ก็คือกินเป็นข้าวสวยข้าวขาวปกติ เคยเคยทานแบบพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมือไหมคะ
ไม่เคย
น่าจะไม่เคยแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าแบบ ก็สามารถทานข้าวข้าวขาวได้ปกติเลยก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ก็คือกินได้หมดเลยนะคะได้ทุกประเภทข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้กินไหมคะ
กินกันไม่ค่อยได้กิน
ไม่ค่อยได้กินเนาะส่วนมากกินข้าวเป็นหลักนะคะ
คือกินกินข้าวเหนียวแล้วมันง่วงอะไรมั้ง
โอ้มันง่วงโอเคค่ะนั่นก็คือข้าวก็คือกินได้ปกติเลยนะคะมื้อสองถึงสามทัพพีนะคะน่าจะกินถึงนะคะเหลือ
ถึงไหมครับคุณลุง
ถึงไหม
ป่า
ว่าโอเคได้ได้ถึงสามเลยได้ได้ถึงสามสี่ทัพพีเลยเพราะว่าไม่ได้แบบมีเบาหวานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ก็คือ
อ๋อ
ให้เน้นเป็นปลาเพราะอยู่ติดทะเลปลาน่าจะเยอะใช่ไหมกินปลาประจำเป็นหลักไหมคะ
ไม่ เป็นหัวหมู
หมูโอ้
อ๋อ
กินหมู
เขาจะซื้อเขาจะซื้อมาให้อะ
อ๋อส่วนมากเขาเขาจะซื้อมาให้เอง
เขาซื้อมาให้เราเรากินจำกินมันนั้นเนี่ย
อ๋อโอเคก็หมูก็เห็นมีความดันสูงด้วยเมื่อกี้ก็หมูก็เอาแบบหมูไม่ติดมันเนาะ หัวหมูก็มันนิดนึงนะคะ
มันเยอะนิดนึง
เน้นอยู่ติดทะเลแล้วให้เน้นกินปลา
ปลาเยอะๆครับ
เนาะกินปลาเป็นหลักเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยนะคะแล้วก็มันจะเรื่องของแบบอ่าสมานแผลต่างๆได้ด้วยถ้าเรามีแผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
คือเราเลือกไม่ได้งั้นคือว่า
อ๋อ แบบแล้วแต่เพื่อนบ้านจะซื้อมาให้โอเคได้ถ้าเกิด
เขาจะซื้อมา
request ได้ก็แบบเอาปลาเอาหมูอะไรเงี้ยแล้วก็ไข่ไข่ไข่น่าจะมีเนาะติดบ้าน
มีนะครับ
มีไหม
ตอนนี้ไม่มี
อ่าเดี๋ยววันนี้เอามาให้วันนี้มีมาให้
ไม่มี เดี๋ยววันนี้เอาไข่มาให้ นั้นก็ เน้น
ทานไข่
ทานไข่นะคะไข่เพราะว่าเป็นเมนูที่กินได้ง่าย
ครับผม
กินได้ทุกวันนะคะ
ครับผม
ค่ะ ไข่ขาวกินได้ทุกวัน ไข่แดงก็วันเว้นวันก็ได้นะคะ กินไข่ได้ต้มตุ๋นได้หมดเลยทอดอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าผลไม้อะไรอย่างนี้ ได้ได้ซื้อมาทานไหมคะหรือว่าเขาจัดมาให้มีบ้างไหม
เขาจัดมาให้ก็กินมันจะไม่จัดมาให้ก็ไม่ได้กินเลย
อืมโอเค
แล้วแต่เขาจะให้มา
ได้ โอเคค่ะผลไม้ก็ได้ทุกชนิดเลย แต่พยายามเลือกผลไม้ที่รสไม่หวานฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ อยู่ติดทะเลน้ำมะพร้าวอะไรอย่างนี้ก็สามารถกินได้นะคะ แล้วก็เวลาทำกับข้าวก็เน้นแบบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยเสริมสร้างแบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยมีกะเพราอะไรเงี้ยแบบขิงอะไรเงี้ยค่ะพริกอะไรเงี้ยพยายามแบบใส่ในเมนูอาหารเยอะๆนะคะ มันจะช่วยแบบ ให้ให้ร่างกายเราแข็งแรงผักอะไรอย่างนี้ ฟันยังดีอยู่ไหมคะเคี้ยวได้ไหม
ได้
โอ้น่าจะแข็งแรงอยู่ฟันก็
น่าสบาย
ผักได้หมดเลย ได้ทุกชนิดเลยนะคะ น่าจะกินผักเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ก็กินก็กินเนี่ยแล้วก็บอกอย่างที่บอกเขาซื้ออะไรมาให้ก็กินนั้น
อืมได้โอเคได้ค่ะ ก็บางคนแบบเหมือนไม่ชอบกินผักอะไรเนี้ยก็ผักก็ทานได้ปกติได้เลย อย่างนมเนี่ยเขามีแบบซื้อมาให้ทานด้วยไหมคะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยได้ซื้อ
ไม่ อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ก็นมอะไรนี้ก็คือกินได้นะคะ ค่ะ แต่ว่าเวลาปรุงเองหนูขอย้ำนิดนึงก็คือให้ระวังเรื่องเวลาใส่เครื่องปรุง เพราะว่ามีเรื่องของความดันสูงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามปรุงรสอ่อนๆใส่น้ำปลาน้อยๆซอสอะไรต่างๆ ใส่น้อยๆติดเค็มไหม
อย่ากินเค็มจัดนะคุณลุง
นะ
ติดรสเค็มไหมคะ
ไม่มันเป็นรถธรรมดา
รสธรรมดา
ดี
ค่ะไปเหยาะน้ำปลานิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำวันหนึ่งดื่มเยอะไหมคะ
อืมกระติกมันเยอะ
กระติกโอเคได้ประมาณสองถึงสามลิตรต่อวันเลยนะคะ
ดื่มน้ำเยอะๆนะ
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ พวกชากาแฟอะไรอย่างนี้ไม่ได้ทานเนาะ
กินกินอยู่กาแฟดำ
กาแฟดำโอเค ได้วันละหนึ่งแก้ว พอแบบร่างกายแบบกระปรี้กระเป๋าไม่ง่วงวันละหนึ่งแก้วพอนะคะ
ครับ
โอเคค่ะอย่างอื่นมีอะไรสอบถามไหมคะ
มีอะไรอยากถาม
อยากถาม
เรื่องอาหารโภชนาการเออถามได้เลยนะครับ
ได้เรื่องอาหารอะไรอย่างนี้ถามได้นะคะ
ถึงไม่มีอะไรเขาเขาเซิร์ฟมาให้แบบไหนก็กินแบบนั้นนะเนี่ย
อืมโอเค
โอเคโอเค
แล้วเวลาเขาจัดมาให้เราก็กินได้หมดเลย
ครับ
โอเค
อ่าอันนี้เดี๋ยวฝากให้คุณลุงเก็บเอาไว้เผื่อดูครับ
ค่ะ ฝากโบรชัวร์ไว้ด้วยนะคะ
กินอย่างไรให้มีสุขภาพดี
ค่ะ ค่ะ
คุณลุงคะคุณลุงเชยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคุณลุงได้ผ่านเหตุการณ์อะไรอย่างไรมาบ้างนะคะ
ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับผม
ตอนตอนนี้
ตอนที่เขาค้อใช่ไหมครับ
ที่ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องเขาคอ
ค่ะ
รถวีสิบเหยียบกับระเบิด
ค่ะ
อืม
ผมเดินข้างๆ ต่างคนต่างไปคนละที่ทางฉูดไปก็ฉูดเลยนี่
แรงระเบิดใช่ไหมครับอืม
แรงระเบิด
แรงมาก
แล้ว แล้วคุณลุงเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนั้น
ผมไม่เป็นไรแต่ก็เรียกว่ามันช้ำมันสลบไปเลย
อืม
ช้ำไม่มีบาดแผลอะไร
ก็เลยทำให้ช่วงครึ่งซีกนี้อ่อนแรงใช่ไหมครับคุณลุง
นะครับผม มันช้ำไปเลยนั้น
ครับ
ไปรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลนั้น
สี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับก็เป็นอีกหนึ่งวีรบุรุษผู้กล้าที่วันนี้นะครับพวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจนะครับคุณลุงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะครับถ้าพวกเราก็อยากจะมาเยี่ยมคุณลุงอีกสะดวกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราชาวจิตอาสาโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ไม่ได้มาแค่หน่วยงานเดียวนะคะ เรามาร่วมกับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลานะคะ วันนี้อยากให้พี่ๆแนะนำตัวกับเราสักนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมนายเลืองยุทธเมืองศรีนุ่นครับรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาครับ
ค่ะ
เราดูแลทหารผ่านศึกนะครับในสงขลาพัทลุงสตูลนะครับโดยเฉพาะด้านสวัสดิการนะครับทหารผ่านศึกที่พิการนะครับแล้วก็ฐานศึกที่ยากไร้นะครับลำบากแล้วก็ขาดคนดูแลนะครับสำหรับรายพลทหารคน บุญส่งนี้นะครับเราก็เรามีเครือข่ายในพื้นที่นะครับแจ้งไปที่สำนักงานเรานะครับเราก็มาตรวจสอบนะครับแล้วให้การช่วยเหลือโดยการดำเนินการขอรับเงินช่วยเหลือรายเดือนให้ครับตรวจสอบ สภาพความเป็นอยู่สภาพเศรษฐกิจและสภาพความพิการครับตอนนี้ณขณะนี้นะครับได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนแล้วครับเดือนละ สามพัน บาทครับตอนไปตลอดชีวิตครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
บวกก่อนขออนุญาตนะครับ นี่เราผู้กล้ารบ
หัวใจพัฒนาชาติไทยใจน้องพี่
เดี๋ยวก็ได้ต้มไข่ตุ๋นก็ได้
โอเคครับคุณแม่คุณลุง
และเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วครับน้องดาครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ไนท์ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ
ครับ
ฝากท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้นะคะและฝากกดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีเรื่องอยากให้พวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือก็สามารถติดต่อพวกเราได้ที่
inbox มาได้ที่เพจนะคะหรือโทรหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับพวกเราพร้อมแล้วก็ยินดีช่วยเหลือทุกท่านตลอดเวลาเลยนะครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลามากๆนะครับที่อำนวยความสะดวกแล้วก็พาพวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์เนี่ยไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่ๆทหารผ่านศึกมาหลาย episode ติดต่อกันเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องหมดเวลาของเราแล้วแล้วก็ฝากไว้นิดนึงครับว่าในครั้งหน้านะครับว่าพวกเราชาวจิตอาสาพระราชทานโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์เนี่ยจะไปทำกิจกรรมอะไรต้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วครับน้องดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ